หัวกันด้วย
เดินดีๆไม่ต้องห่วงพี่พี่เดินตามอยู่ตลอด
เฮ้ยโอ้โห ปวดหัวเลยเจออย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปขอที่อื่นนู่นไป
อะไร
ไปขอที่อื่น
ฮะ
นู่นเลยนู่นเลยตรงประลัมพิธีนู่นไป
จะให้ไปขอที่ไหนไม่เคยไปที่ไหนกูเคยมาแต่ที่นี่
ก็ทำบุญกันตรงนู้นอ่ะไปขอตรงนู้นเลยไป
ไม่ทำไม่ทำไม่เคยไปไหนก็บอกแล้วไงว่าเคยมาแต่ที่นี่
โอ้โหมีที่ประจำซะด้วย นี่เงินดีแค่ตรงเนี้ยนะ
อะไรนะ
อะไรเนี่ยขา
เงินดี
อะไรเนี่ย
ฮะ
ฮะ
แขนขาด
ฮะ
แขนขาด
แขนขาด
เออ
เออไม่เป็นไรแขนขาดแล้วกันถ้าเกิดขาขาดบอกนะเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย มึงรู้เลย
มึงล้อเลียนกูไง
อะไรนะ
แขนกูขาดอยู่มึงล้อเลียนว่าจะเล่นไพ่ไง
อะไรกูหมายถึงว่าขาขาดก็มาตามกูไง
แล้วมึงจะไปเล่นอะไรมึงไม่ใช่ไพ่แขนกูขาด
อ๋อเจ็บปะเนี่ย
อย่าโดนนะขอร้อง
เจ็บปะเนี่ย
เจ็บเจ็บโอ๊ย โหเดี๋ยวมัน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูสองมือนะ เจ็บปะเนี่ย
เจ็บ เออ กูเดี๋ยวชักศอกเลย
ชักศอกไง
เดี๋ยวเจอศอกคู่
เจอศอกคู่ไง
เฮ้ เขาเรียก
ใครอ่ะ
เมียไง
เป็นไร
ก็กูบอกว่าเป็นเมียไง
กูถามว่าเขาเป็นพิการอะไร
อ๋อ ตาบอด
ตาบอดโอ้อันนี้ไม่เล่นไม่อยากเล่น คนตาบอดน่าสงสารไปไหนก็มองไม่เห็นเดินดีไม่ดีได้ตกทุ่งตกท่ออะไรไปโอ้ไม่เป็นไรนะเป็นกำลังใจให้นะสู้ต่อไปนะครับเสียงดีๆก็ไปร้องเพลงได้นะ
ใช่
เออสู้ๆสู้ๆไม่เป็นไรนะตานี้บอกไม่เป็นไรเอาไว้ตาหน้าว่ากันใหม่
เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย
ตาละ20
เมียเราตาบอดมันจะมาร้องเพลงอะไร
ตอนเรา เออ
ไม่ใช่
เออรู้เรื่องนะไปขอที่อื่นเลย
เออ ไอ้นี่มั่ว
เฮ้ยเพ่นพ่านจะไปไหนมาเนี่ย
ไป
ไปไล่คนมา
ใช่ ต้องนี่
ขอไม่รู้ที่รู้ทาง
จับด้วยดิเดี๋ยวเดินหลง
ที่หน้ามึงตกขาวเหรอ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
มันร้อง
เชิญเสด็จประทับด้านบนก่อน
สักกริน
พะยะค่ะ
ทหารใหม่ทั้งสองนายอยู่ทางด้านไหน
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านซ้ายของพระองค์ท่านฟ้าน้อยนะเน่พะยะค่ะ ถวายบังคมพะยะค่ะ
เอาละ เป็นคำสั่งของเรา ให้เจ้าเงยหน้าขึ้นเดี๋ยวนี้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เจ้าหน้าแหกเจ้าหน้าแตกเฮ้ยเจ้าหน้าแตกเจ้าหน้าแตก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 พูด ตายแตกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้กูก็สั่งนะสั่งหนาตั้งแต่ข้างนอกแล้วต่อหน้าพระที่นั่งถ้าพูดมาว่าฉีกแหกแตกเบอร์วะแล้วมึงเห็นเจ้าหน้าแหกกูทักหน้าแหก
ไอ้เสรี
เฮ้ย
ขอเดชะ
มึงอะไรเนี่ย
ขอประทานอภัยแทนเพื่อนด้วยพี่ค่ะ
มึงมาจิ้มหน้าลูกเลยไอ้นี่นี่ เดี๋ยว
เสร็จยอดรัก
ผมเดี๋ยวล้าง
มึงลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ตกใจเลย
มึงลงมาเลย ไม่ลงมาเดี๋ยวกูเฟี้ยงเลยนะ
เฮ้ย
มึงลงมา
อะไร
มึงลงมา
ลงไปไหน
ยังไม่ลงมาอีก เฮ้ยเรียกให้กูดูดิ มึงลงมาดิ
มึง เข้าใจผิดแล้วไอ้นุ่ม
กูชื่อยอดรักไม่ได้ชื่อหนุ่ม มึงลงมายังเอาแขนข้างไว้มึงเอาไหม
เดี๋ยว มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
อะไรมึงอะไรมึงพูดออกมาดิ
กูเนี่ย ชัยนรงค์
อ๋อ
กูเนี่ยชัยนรงค์เป็นเจ้า
ธนรงค์
เออ
เมีย
นี่เมีย
ทวีป
ทวีปไหนไม่ใช่พ่อแม่กุ้งสุธิราช
แล้วใคร
ทวีปธนรงค์
ไม่ใช่
สุธิราช
ไม่ใช่ อันนี้
มึงเนี่ยมัน
สุทธิเจ้ายอด
แล้ว
นี่พันอะไร เออ
เจ้าเหรอ
เจ้าดิ
โอ้โห
พ่อแม่ลูก
เกือบโดนตัดหัวแล้วกู
เออ
แม่เป็นไร
แม่ตาบอด
ลูก
แขนด้วน
ลูก
หน้าแหกพ่อ
มึงสลับคนกันน่ะ
มึงอย่าสลับสิ
แม่ตาบอดพ่อแขนขาดลูกหน้าแหก
หน้าแหก
งั้นกูลาออก
ย่อไปไหนอยู่กูก่อน
อยู่ไปถ้าเป็นใบ้ทำไงกูอะ
หมั่นไส้ แบบนี้ไม่เป็นหรอก ไอ้นี่อยู่เรามาไม่เป็นเลยเห็นไหมเนี่ยชุดแดงเนี่ย
ปกติดีไม่เป็น
วันนี้เซ็ตผมด้วย
ไม่หายบ่อยรู้เรื่อง
สนุกทั้งสองคน
รู้เรื่องกัน
มีชื่อว่าอะไรกันบ้าง
กระหม่อมฉันมีชื่อทาราพะยะค่ะ
และเจ้าล่ะ
กระหม่อมฉันยอดรักพระเจ้าค่ะ
ก่อนที่จะเป็นทหารของข้า เจ้าจงสองคนต้องรู้กฎเหล็กทั้งสองข้อ ข้อแรก ต่อหน้าพระที่นั่ง ห้ามพูดคำว่าฉีกแตกแหกเวอะหวะ
เฮ้ย ด้วนกับบอดก็ห้ามพูด
อ๋อเรียกไอ้แขนขาด
ไม่ได้
ข้อที่สอง ทหารของเรายามรบห้ามแพ้ เพราะฉะนั้น วันนี้จะจัดการประลองฝีมือต่อหน้าพระที่นั่ง โดยเราจะเป็นตัวยืน จะประลองฝีมือพวกเจ้าทุกคน
ลูกพ่อ
พะยะค่ะ
นี่เจ้าจะประลองฝีมือกันเหรอ
ใช่พะยะค่ะเสด็จพ่อ
อย่างนี้ ประลองหมดเลยใช่ไหม
พะยะค่ะ
เอาพ่อต้องประลองด้วยไหมเนี่ย
โอ้โหเก็บแขนไว้กินข้าวเถอะพระเจ้าค่ะ นี่กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรหรือเปล่าเนี่ย ทีกูจัง
เสด็จพ่อ
อยากจะประลองด้วยอะลูก
ไม่ดีกว่าพะยะค่ะเสด็จพ่อ นั่งชมกระหม่อมท่านประลองฝีมือดีกว่าพะยะค่ะ
คันไม้คันมือซะเหลือเกิน
เสด็จพ่อคันอะไรครับ
คันไม้คันมือ
เออ
ไอ้คันมือเขาเกาไงวะได้เกาไงมึงว่าเกาไง
ไม่รู้
ใช้ดินเกา
จะบ้า มึงเหยียดหยามกูมากไปแล้วนะ
เสด็จพ่อนั่งดูหม่อมฉันซ้อมประลองฝีมือดีกว่าพะยะค่ะ
ได้ลูก